โดนนะครับโดนนะครับ
เอาเลย มัดแล้วครับอยู่ไหมอยู่ไหม เอา เอา เอา
ครับสวัสดีครับ
ไก่
วันนี้เราจะมาตกปลาชะโดกันนะครับ วันนี้เข้ามากัน เกือบครบทีมครับขาดอยู่ 2-3 คน วันนี้จะเป็นยังไง รอชมผลงานครับ
ในห้องกระดัดแป้งกัน
ฝากติดตามส่องหน่อยๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ช่องจอมยุทธฟิชชิ่งครับ วันนี้โค้งเข็มก็มาเหมือนเดิมแต่ละโค้งเข็ม หันมาในเขากล้องเบิ้ง เอ้ย
สวัสดีครับ
วันนี้ งวดก้อนนี่โค้งเข็มเพิ่นว่ามันสายแข็งวันนี้เพิ่นสิสายยังบุยังเมายังข่างอยู่
สายแข็งคือเก่ามือนี่
สายไหม
<laughs> สายเก่าแล้วแต่ว่ามือนี้สิได้โตอยู่หรอกครับ
วันนี้มาจากชีวิต1 2 3 4 5 6 7 7ชีวิตครับ จะมีผลงานให้นานาเบิ่งกันบ่มื้อนี้ รอชมผลงานได้ครับ
มันต้องมี ฤดูปลาขอบต้องมีอยู่แล้วล่ะ
ไปแล้วครับ มื้อนี้
เยียดชิงนิ่ง
กำลังเช็คอุปกรณ์ครับ
เอามา อยู่เลย
มื้อนี้ไผสิเป็นพระเอกของทริปนี้ รอชมผลงานเลยครับ ไผจะเป็นพระเอกในทริปนี้ครับ
บ่เอามากันไว้
คุณไปแล้วครับสองคน กัดแล้วครับกัดแล้ว ตึงเบิ้งตึงเบิ้ง หมุนยกยกยกมาถากกดสปูน อยู่ครับ โดนนะครับโดนนะครับ เลยนะครับแต้มแรกของเสานี่ จัดไปแล้ว หลุดครับ เรียบร้อยครับ ด้วยครับ เสานี่เป็นแนวไหน บางทีครับคันห้อใหญ่ไม้เป็นแนวนี้ครับ เบิ่งใส่ปลากับขาคน อุ้ย ปวดโพกโมกแตง ฝีมือไผครับฝีมือไผ
ไปเบิ่งในคลิปครับไปเบิ่งในคลิป
ได้คลิปพร้อม
รอติดตามส้มในคลิปครับผม
ได้อยู่
อุ่มละลอยให้เบิ่งนะครับจักบาท โอ้โหใส่
ไอ้เขียนอะไร
2 โลขึ้นครับตัวนี้
ครับขั้นโกงเลยครับคุณ เนี่ยถอยอีกก่อน
อู้หมดหยังวะ
พี่โขงเข้มทำแล้ว ของครับ เอาลงไปหมดดำลึกลงไปเลย เดือกเตือบใหญ่วาง โอ้ย่อนเสียง เดี๋ยว ขอว่างเดี๋ยวก่อน นี่ครับนี่ครับ มีใส่ครับมีใส่
กันครับ
คือสูงวะ
สอดอยู่บ่
ใส่สวยครับใส่สวย พี่เข้มทำแล้ว
เฮ้ยมันสิรุดแล้วนะ
โอ้ยอย่างนี้ละ เขายืนตีอยู่บักดนครับเปิดมาสองไม้เท่านั้น
ไม่เดียว
ไม่เดียวเหรอ
ว่าไม่สุดท้าย
เอ้ย
ขอก่อน
ใส่นี่มีสองครับสองอัพ
นั่นดิ
เบิดมือสบายใจเลย ขอสัมภาษณ์นะครับเมืองกองนะครับ
โอ้สั้นครับสั้น ตีไม่เดียวครับโอ้คุยแน่
เบิ่งตากล่องจักสันบ่สันล่ะพุ่นนะ เอ้ย
สองครับสอง
ถ่ายรูปอยู่ แน่นอนบ่
ถ่ายวิดีโอก่อนก็ได้
เอ้ยมีใส่สองครับผม
ไปก่อนก็
ออกไปก่อนก็เอ้ย เอ้ย มึงไกลๆเนี่ย ลายลาย
ขากูก็สั่น
เอ้ย
ย้อนซ้ายมาแบบดินอยู่ มาเลย เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับได้แต้มครับ ครับพักเที่ยงครับกินข้าวครับเหมือนเดิมครับปิ้งไก่ ปิ้งไก่ตำหมกฮุ้งครับสลัดตำหมกฮุ้งอยู่สลัด พักเที่ยงครับ เหมือนเดิมครับ เบิ่งปลารอบเสาครับมื้อนี้ ผมเข็มเอ้ยเพิ่นยิ้มเปื่อยเลยเพิ่นได้ตัวใหญ่ครับ
เห็นอะไรก็คือวะ
ที่จังไดก็คือเลย พุ่นน่ะปลาเพิ่นจนใส่ล่างโฟมมาวิดครับ2-3 โลพุ่นน่ะเบิ่งส่ง เอ้ย ครับมารวมกันรับประทานอาหารได้แล้วครับ
หาเหลี่ยมเขาหาเหลี่ยมเขา อยากเห็นกูคักหลายยังว่าอยู่เลย
เดี๋ยวเพิ่นกินอยู่
เอาเด้อปูเด้อบัดนี้
เอาผู้นั้นเพิ่นก็เฮ็ดหยังบุ
ลูกหลาน มันมาเด้อเอาแคบหมูแกะกันอยากแกะ
เขาสำบายใจเราได้เฮา
แคบหมูบ่แพงดอก
โอ้ยเพิ่นสำบายใจคัก
มันสบายเขาบ่กินได้นั่นเสื้อบ่น่ะ
บ่กินข้าวน้ำหมูหรอกครับเพิ่นนั่น
เอาครับกินข้าวครับนาน่า บัว พอกันตอนบ่ายครับ
เอ้ยบ่กล้ากินคำใหญ่
แบตสิเบิร์ดปิดไว้ก่อน
นี่แหละบ่
แบตแบบเปลืองเลยอยู่ ภายโดนๆนะ
กินคำใหญ่
งานของหนึ่งว่าท่านปิด ของนี้ว่าท่านปิดเนี่ยใช่กระโดดเลย
ครับกับข้าวเฮามื้อนี้ โอ้ตำบักหุ่ง
มีแต่คนตาก
เป็นแต่แสบของขี่พะโล
ไม่น่าลงจ้องเลยนะ
ห้ามบอก
เซ็นเซอร์เลยนะคำพูด
เออ
เย็น
เออ
อย่างมึง
จ่าดบอยู่กล่องนึงยังว่าพออีกกล่องนึงอยู่
สวัสดีครับ เอ้ย
กินยังกระแสบเลยกินยังกระแสบ
ตอบกินกับน่าสิท้าย
ข้าวกระเสียบ
ท้ายอยู่หันเด้อ
ไปครับกินข้าวกินข้าวในประธานหมู่
ว้ามันไก่
เพิ่นนั่น ตาบ่ได้ก็กินข้าวบ่ได้เช้าจักเถื่อ
แสบร้ายเนาะ
โอ้ย มาเช้ากันเบิด
ว่าให้อิ่มบ่
โอ้
มากินข้าวปลาแสบคือเก่า
มากินได้นี่
ยังบ่ทันได้อยู่ในป่าผุนป่าอยู่ไหน
หิมปลาหิมปลา
ไปเฮาเนาะ
เขาทิมทาง
แต่น้ำล้างมือ
น้ำแห้งอึดบ่
นั่นเด้
ครับพร้อมลุยต่อครับกินข้าวแล้ว หรือสินอนเว้นก่อนก็ได้
ไปครับพี่น้องไป
ท่านคือไอ้เข็มนี่เขานอนเล่นแล้ว
เอาเลย ปัดนะครับอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม โอ้ เอาอีกเอา เอา เอา หนักแล้วโอ้ ใส่โล่บ่จัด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  ซ้ำเก้า อ้าวแต้มที่สองของพี่เอก อู้ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ครับ
สอดอยู่สอดสบายใจ
ว่า สอง
หลังจากกดล็อกได้
เขาไม่ซิดเบ็ดเด้อเขาไม่กินหมักบัวเด้อ มาหาปลาหรือหาหมักบัว ฮะ <laughs> สู่ต่อสู่ต่อครับพ่อบ่ได้ดอก อันทำ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ผมบ่ได้แต้มเลยมื้อนี้ ขอเมื่อก่อน ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายเท่าไหร่บ่ายสอง บ่ายสองครึ่งครับ จะได้กลับก่อนพุ่น ทีมงานเพิ่นอยู่พุ่น อยู่พุ่นอยู่ทั้งเรืออีกครับก็มี ไปมันหมานมันหมานสู่ต่อไป ผมกลับบ้านก่อนครับบ๊ายบาย
โอ้มีตัวงามๆอยู่ครับตัวหนึ่งนี่
ยับไปพุ่นยับไปขวาเด้อยับไปแต่ทางซ้ายก็พอ ไอ้
นี่ครับ
วันก็เฮ็ดหยังครับ
สี่ตัวต่อกันนี่ของเจ้าบ่
อยู่ออกได้บ่บ่ได้ถ่ายครับ
ถ่ายอยู่
สอง